มาครับทุกคนวันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่แปรงทำความสะอาดไร้สายของ
เป็น
MASARU รุ่น SCP หกหนึ่งศูนย์ เอ็นแปรงทำความสะอาดไร้สายนะทุกคนในกล่องก็จะประกอบไปด้วยคู่มือ
เป็น
และจะมีหัวแปรงเปลี่ยนทั้งหมด
และ
สี่ แบบไม่ว่าจะเป็นทรงวงกลมครึ่งวงกลมนะทุกคนทรงกระบอกทรงแบนมีหมดโอ้โหสามารถปรับความเร็วได้
โอ้
สอง ระดับเป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะทุกคนความเร็ว หกร้อยถึงหนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม มาเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูด้ามสามารถยืดได้ถึง
ตัว
หนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนติเมตรเลยนะถ้าใครมีแบตของ
และ
MASARU อยู่แล้วนะสามารถใส่ด้วยกันได้เลย ตัวหัวแปรงหมุนปรับองศาได้ถึง สี่สิบห้า องศามากสำหรับขัดพื้นห้องน้ำนะผนังรถยนต์เฟอร์นิเจอร์นี่ขัดได้หมด
เหมาะ
เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานจริงลองมาขัดโต๊ะให้ดูเลย จากโต๊ะที่เราคราบดำๆนะออกมาขัดแบบนี้คือสะดวกมากขึ้นเลย ไม่ต้องมานั่งขัดให้เมื่อยมือนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่น่าใช้มากๆเลยนะ ซื้อติดบ้านไว้ขัดหน้าบ้านขัดห้องน้ำนี่สะดวกสบายจะเปลี่ยนหัวแปรงเป็นหัวสกอตไบรท์แบบนี้ก็ได้นะทุกคนโอ้โหคือแบบว่ามันเจ๋งมากๆเลยอะใครสนใจก็ไปกดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะทุกคน
หรือ